สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพระศุกร์ที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กุมภาถึง 15 มีนาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกุมแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกุมอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีกุมตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ในเรือนสุภะจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ฉะนั้นตลอดระยะเวลากว่า 25 วันชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมดาวพระศุกร์มาจาก2เรือนสำคัญก็คือเรือนพันธุและก็เรือนสุภะแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรตกในเรือนสุภะ พันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องมีโอกาสที่จะได้พบกันหรือจะได้เดินทางไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันซึ่งจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลา 25 วันนี้อย่างแน่นอนแต่หากไม่ใช่เรื่องของญาติผู้ใหญ่หรือพบปะเจอกับญาติพี่น้องของเราก็ต้องเป็นเรื่องของทรัพย์สินครับเช่นอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อคอนโดซื้อรถซื้อที่ดินก็โอกาสที่คุณจะได้ซื้อในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้แน่นอนครับหรือจะได้อะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นต้นแต่ถ้าในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีการขยับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบประกวดแข่งขันประชันขันแข่งต่างๆก็มีโอกาสได้รางวัลหรือมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงและก็มีความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นเงินเป็นทองเป็นเรื่องที่ดี ทุกๆเรื่องเลยทีเดียว ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีกุมภ์ก็ลองคอมเมนต์มา และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือ วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด แล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้ว ท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ท่านเกิดวันนี้ เกิดปีนี้ แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาไม่เดา ไม่เมค ไม่มั่ว แล้วก็ไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ